วันนี้นะฮะพี่จะพาน้องๆมาเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีกันครับ ซึ่งวิธีที่พี่จะนำเสนอในวันนี้เนี่ยน้องๆสามารถใช้เล่นเน็ตฟรีได้ทุกเครือข่ายนะครับ แต่ว่าน้องๆจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชันหนึ่งมานะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชัน vpn นะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับ ทั้ง 2 แบบเลยนะฮะ แล้วแต่ว่าน้องใช้แบบไหนนะครับ หลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าไม่เคยมีความรู้มาก่อนเลย ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยเกี่ยวกับ VPN เนี่ย จะสามารถทำได้ไหม จะเล่นได้ไหมนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะอธิบายตั้งแต่จุดที่ง่ายที่สุดนะครับ จนกระทั่งไปถึงขั้นตอนที่น้องสามารถใช้อินเทอร์เน็ตฟรีได้นะครับ แล้วก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับ VPN บางส่วนให้กับน้องไปนะครับ เพื่อที่น้องจะได้สามารถใช้งานได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ หรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจข้อมูลนี้นะครับ เดี๋ยวไปรับชมในคลิปพร้อมกันได้เลยจ้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มีฟอง Channel นะครับ วันนี้มุมกล้องกับด้านหลังอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ น้องต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่มาต่างสถานที่นะฮะภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าใช้มือถือถ่ายนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะครับน้องๆ ทีนี้วันนี้เนี่ยเรื่องของ VPN เนี่ยนะครับ พี่จะมาแนะนำให้น้องฟังแบบคร่าวๆก่อนนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่รอช้านะครับ คือ VPN เนี่ยหลายคนเข้าใจว่าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในแอปนู้นนี่นั่นมาแล้วติดตั้งในโทรศัพท์ปั๊บเราจะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีได้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นนะครับน้อง มันจะต้องมีอินเทอร์เน็ตเป็นสะพานเชื่อมในการเล่นนะครับ ซึ่งอินเทอร์เน็ตที่เป็นสะพานเชื่อมในการเล่นนี้นะครับ เราสามารถที่จะหาได้มาจาก 2 แหล่งนะครับ แหล่งแรกก็คือน้องสมัครโปรโมชั่นกับทางเครือข่ายที่น้องใช้อยู่ได้เลยนะซึ่งเป็นโปรโมชั่นราคาถูกก็ได้นะฮะ หรือว่าเป็นโปรโมชั่นที่มีข้อจำกัดแบบเยอะแยะมากมายก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า VPN จะพาน้องๆทะลุทุกอย่างนะฮะ ไปเล่นทุกอย่างได้นะฮะโดยที่ น้องๆเนี่ยไม่ต้องเสียเงินเยอะมากนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ เป็นวิธีการแรกที่เสียเงินเล็กน้อยนะครับ ไม่มากเท่าไหร่ วิธีการที่ 2 น้องสามารถใช้งาน VPN ได้โดยที่สามารถใช้รหัสเน็ตฟรีที่พี่แจกในคลิปผ่านๆมาคลิปก่อนๆนู้นนะฮะเลือกมาแล้วเอามากด สมัครเน็ตเพื่อเป็นสะพานเชื่อมกับระหว่างมือถือเรากับ VPN นะเพื่อที่จะเล่นเน็ตฟรีได้นะครับ 2 วิธีการนี้นะครับ พี่จะเลือกวิธีการที่ 2 แล้วกันนะ เพราะว่าพี่เกริ่นขึ้นต้นไปว่าเล่นเน็ตฟรีนะครับ มันก็ต้องฟรีเนาะ ทีนี้ในส่วนของ การใช้งานนะครับน้องๆ พี่จะกดสมัครแบบนี้ก่อนนะฮะ ดอกจัน 935 ดอกจัน 52 สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเมื่อน้องสมัครเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีข้อความขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็คือมันจะมีข้อความขึ้นมา หลังจากที่น้องเนี่ย ได้ข้อความแบบนี้แล้วนะครับ ให้น้องไปทำการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน iOS นะฮะ หรือว่าใน Android ของน้องเนี่ยนะครับมันจะเป็น Play Store กับ App Store นะครับไปดาวน์โหลดมา ซึ่งแอปพลิเคชันวันนี้เนี่ยพี่จะใช้แอปพลิเคชันคือราชา VPN นะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับน้องแต่ว่าเห็นมันดาวน์โหลดง่ายดีก็เลยดาวน์โหลดมานะครับ หลังจากที่น้องดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะฮะ เมื่อเข้าไปแอปพลิเคชันในครั้งแรกมันจะมีปุ่มให้กดอัปเดต น้องก็กดไปที่อัปเดตก่อนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากที่เราอัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยให้เรา มันจะพับหน้าจอลงนะครับ ให้น้องกดที่แอปพลิเคชันเพื่อที่จะเข้ามาใหม่นะหลังจากนั้นน้องจะสามารถใช้งานได้ แล้วในส่วนของการใช้งานเนี่ยมันจะมีเซิร์ฟเวอร์แบบให้น้องๆเนี่ย เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ น้องก็เลือกให้มันตรงเครือข่ายที่น้องใช้อยู่นะครับ เช่น คลิปนี้พี่จะใช้ของ TrueMove ก่อนนะครับ ในส่วนของ ดีแทค และ Ais นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆตามมาทีหลังนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากรู้จัก VPN มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายในคลิปข้างหน้านะครับทุกคน เมื่อน้องๆเลือกเซิร์ฟเวอร์เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้น้องๆทำการกดเชื่อมต่อนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จปั๊บรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ปิดแอปพลิเคชันลงมาแล้วน้องจะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ น้องสามารถใช้งานได้เลยแบบเต็มที่นะฮะ แล้วพี่เนี่ยได้ทำการทดสอบ speed อินเทอร์เน็ตให้น้องดูด้วยนะครับในวันนี้ เพราะว่าไหนๆก็เข้าไปแล้วอยากรู้ว่ามันแรงขนาดไหนนะ ซึ่งผลของการทดสอบเนี่ยก็ทำให้เห็นว่า มันวิ่งได้ 10 เมกะบิต per second นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่ค่อนข้างแรงนะ ถ้าเทียบกับเน็ตไม่ลดสปีดเนี่ยคือถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ 10 เมกะบิต per second นะครับ และในส่วนของ การใช้งาน VPN นะครับน้องๆ พี่ได้บอกแล้วว่าจะให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับ VPN ไปนะฮะ VPN เนี่ยหลายๆ คนเข้าใจว่ามันเป็น แอปพลิเคชันที่ เหมือนกับว่าแฮ็กอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะครับ มันเป็นแบบนี้ครับ คือ VPN เนี่ยมันเป็นการจำลองเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับน้องๆ แล้วมันทำให้น้องสามารถเข้าไปใน อินเทอร์เน็ตได้กว้างมากขึ้นนะต่อจากที่เขาจำกัดไว้นะ เมื่อก่อนมันจะมีการจำกัดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Pornhub ใช่ไหมในช่วงนั้นน่ะแต่หลายๆคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ สามารถเข้าไปดูได้ปกติทำนู่นนี่ได้ปกตินะฮะเนื่องจากว่า VPN เนี่ยเป็นตัวพาไปนะฮะพาไปตามนู่นนี่นั่นสามารถทะลุแบบซอกแซกเข้าไปได้จนสามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาแนะนำเรื่อง VPN นะครับ ก็คือให้ข้อมูลคร่าวๆว่าเหตุผลที่น้องสามารถเล่นเน็ตได้แรงขึ้นเพราะว่า VPN เป็นตัวพาไปนะครับทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครสงสัยทำไม่ได้หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะอยากจะสอบถามพี่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามให้นะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์พี่จะมาตอบให้นะครับ ส่วนช่วงนี้เนี่ยที่ไม่ได้ค่อยตอบคอมเมนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าหยิ่งหรือว่าอะไรนะครับน้องๆคือวันนึงมันเยอะมาก เยอะมาก จะค่อยๆทยอยตอบไปจนครบ หวังว่าจะครบนะพี่ถ้าเกิดพี่เห็นทุกอันพี่จะตอบให้ทุกอันเลยนะครับ เพราะว่าคอมเมนต์มันค่อนข้างเยอะนะวันหนึ่งหลายร้อยหลายพันคือแบบ มันตอบไม่ทันนะครับ มันหลายคลิปเนาะมันหลายคลิปไม่ใช่แค่คลิปเดียวก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยต่อไปเพราะว่าพี่ทำคลิปด้วยตัวเองนะครับ ไม่มีลูกมือหรือว่าไม่มีใครมาช่วยนะครับผมโอเคครับน้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปเน็ตฟรีแล้วนั้นก็อย่าลืมกด ติดตามกดSubscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่จ้า สวัสดีครับ